มาอันนี้ก็พรีเซนเตอร์อีกตัวเนาะพี่ใบเนาะ
ใช่ค่ะก็
ปังปัง
ค่ะก็ฝาก Baby Bright ด้วยนะคะดีจริงๆค่ะ
อุ๊ยฝากเลยเข้าเลยค่ะ
ก็ฝากหน่อยเพราะว่าของดีภูมิใจดูจากสีปากวันนี้นะคะ
เออวันนี้ใช้เป็นสีอะไรคะ
สี่ศูนย์สองค่ะอยากให้ทุกคนไปลองค่ะมีหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่เหมาะกับทุกคนแน่นอนค่ะ
อ่า ความปังอย่างต่อเนื่องพรีเซนเตอร์ก็คือเข้าไม่หยุด
ก็ได้เรื่อยๆค่ะ
ยังไหวอยู่นะคะ
ได้ค่ะพร้อมทำงาน
เหลือเหลือส่วนไหนไหมฮะ
มีหลายส่วนเลยค่ะเราติดต่อมาก่อนค่ะ
ตอนนี้เหลือส่วนไหน
แล้วผู้จัดการเบรกมืออย่างนี้แบบไม่รับแล้วไม่รับแล้ว
ผู้จัดการบอกว่าไม่รับแล้วหรือเปล่า
เอารวยแล้วเหรอ
เอารับเหรอ
อ๋อรับ
รับค่ะรับอย่าพูดว่าไม่รับอีกนะคะละครหายไปสองปีแล้วนะคะอย่าพูดอีก
เออ
จริงๆจริงๆอันนี้ไปลงส่วนไหนของบ้านพรีเซนเตอร์ตัว
นะคะ
อืม
เนี้ย
ก็ทำงานด้วยใจค่ะบ้านก็ค่อยๆผ่อนเอา
อ่าบ้านทำไป้
โอ
ทำไปเรื่อย
เรื่อย
เอาเอาเรื่องไหนก่อนเอาเรื่อง
ๆไม่แล้วแล้วแต่สบายใจเลยค่ะ
อักษรย่อก่อนแล้วกันเออ
ๆอ่
เออ
อาสัญญาเออเขาบอกว่า
า
เรา
คุณมีความรักจริง
เออเราคบกับไบร์ทจริงไหมนี่พี่ถามเหมือนชาวบ้านเลยพี่อยากรู้
อืม
ไม่ถามออกมาเลยเนาะ
ใช่
เออเอา
ไม่จริง
ชาวเน็ต
ตรงๆตกใจไหมที่แบบว่า
ค่ะไม่จริงไม่จริง
วินแต่จริงๆไหมตกใจไหมที่แบบว่า
เอาไบร์ทหรือวินหนูเลือกมาก่อน
เอาไบร์ทหรือวินเลือกก่อน
เออ
หนูไม่มีสิทธิ์เลือกใครเลยค่ะ
เออ
ไม่จริงเลยค่ะ
เฟิร์นตกใจไหมที่คนเขาแบบเอ่ยชื่อว่าแบบเฮ้ยต้องเป็นใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าคือเคยร่วมงานกับน้องๆทั้งสองคนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบเคยคุยเป็นการส่วนตัวอะไรเลยค่ะ
อืมซึ่งเราก็พอเห็นข่าวใครเป็นคนส่งมาครับแบบเฮ้ยมันมีข่าวนี้แล้วเป็นชื่อเราอะไรเงี้ย
ตอนแรกยังไม่มีคนส่งแต่ทุกคนโทรมาแล้วก็บางคนก็จะมีแบบแฮแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฮแน่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
คนแรกๆก็จะงงหน่อยคนหลังๆเริ่มชินอ๋อมาจากเพจใช่ไหมรู้แล้วนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าไบร์ทก็ได้ดูในคอมเมนต์ที่เขาเดาว่าเป็นใครเป็นอะไร
เออ
เป็นสายเข้าค่ะเป็นเพื่อนๆแบบบางทีก็ทำไมฉันไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออพี่ก็ไม่รู้เนี่ยพี่ตกใจ
ใช่แล้ว
อืม
ใช่พวกพี่ตกใจมากเลย
เพื่อนก็ตกใจเหมือนกัน
พวกพี่หน้าตาไม่ตกใจเลยนะ
ปลอมมากเลยค่ะ
อืม acting
พี่ก็ฉีดมา
อ๋อโอเค
เออไม่แล้วอย่างนี้เราอะไรนะคะเขาส่งคำถามมาว่าอ๋อ แล้วเราเราแบบเราเขาเรียกว่าความเกี่ยวโยงกันอะไรเงี้ยใบเรามีความเกี่ยวโยงยังไงกับน้องที่
<laughs>
เออกับไบร์ทกับวินอ่ะ
แบบเราร่วมงาน
เออ
เอาไบร์ทก่อนเรา
กับ
คนเข้าใจผิด
ไปเกี่ยวโยง
เอาไว้
กับ
ยังไงก่อน
ก่อนเออ
กับไบร์ทถ่ายเอ่อ True ด้วยกันค่ะใช่ส่วนกับน้องวินถ่าย
อื ม
vivo ค่ะพูดชื่อออกไปเลย
อ่า ก็คือเป็นงานพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ
คือจริงๆแต่ว่างานแบบว่าเขาเรียกชีวิตประจำวันไม่ได้มีโอกาสไปกินข้าวไป hang out กันอะไรอย่างงี้
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยกินข้าวไม่เคยเจอกันในงานทำงานสนุกดีค่ะ
ไม่มีไม่มีแบบว่าไปไลฟ์สไตล์นอกรอบกันแบบตีบงตีแบดอะไรอย่างงี้
เออ
ไม่เคยเลยค่ะไม่ไม่เคยคุยอะไรนอกรอบเลยค่ะ
ไม่มี อ๋อ
ก็คือไม่มี contact อะไรกันส่วนตัว
ใช่ก็ทำงานด้วยกันปกติค่ะ
แล้วพอเขามาเดาว่าเป็นไบร์ทเสร็จแล้วเป็นไบร์ทวินเนี่ยทัวร์ก็เลยมาลงเรา เรารู้สึกยังไงบ้างกับทัวร์มาโดยที่ไม่ได้นัดหมายเรา
อืม
ก็
ไม่ใช่หมอชิด
<laughs> ก็เข้าใจค่ะเข้าใจจริงๆไม่ได้ไม่ได้เครียดอะไรอยู่แล้ว
ตามหาไหมตามหาไหมว่าแบบว่าทำไมถึงเป็นทำไมเขาถึงโยงเราต้นตอข่าวมาจากไหนเลย
อืม
แต่เฟิร์นชินแล้วนะบางทีเฟิร์นก็จะเจออะไรที่แบบข่าวที่มันไม่ได้ไม่ได้จริงอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ตกใจค่ะเข้าใจเข้าใจว่าคือข่าว
เห็นมด เห็นมดดำบอกเราเรางงตรงที่ว่าอยู่ดีก็คนมาตีไปเราแล้วทัวร์ก็มาลงกับเราโดยรู้สึกว่าเรายังไม่ได้พูด
แล้วแม่แม่มดโทรมาเมื่อวานค่ะก็โทรมาแซวว่าตกลงมีหลัวเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แม่แม่ก็เอากับเขาด้วยไม่มีอะไรเล่าให้แม่ฟังไปค่ะก็เห็นแม่ก็ไปพูดให้ตั้งแต่ยัง
เออ เออ แม่พูดชื่อเราไปเลย
ใช่แม่พูดเลยแม่นั่นแหละตัวเริ่ม
เออแต่จริงๆน้องๆเขาก็ฮอตไม่อยากเปิดใจให้เด็กๆบ้างเหรอคะ
ค่ะ อุ้ย เกรงใจน้องๆเขาเนาะให้น้องเขาไปมีอนาคตที่ดี
เออเห็นด้วย
ไม่แล้ว เห็นบอกว่าตีแบตตอนเห็นนี่คือกอดใกล้กันหรือว่ายังไงยังไง
ตีแบดกับใครนะคะ
กับไบร์ทอะเหรอ
ไบร์ทกับน้องไบร์ทน้องวินไม่เคยไปตีแบดด้วยเลยค่ะ
เออ
ไม่แต่เขาบอกเราถึงขั้นสาบานเลยนะที่เขาโทรมาแซวอะว่าไม่มีจริงเราสาบานเลยเหรอ
แม่ไม่มีหรอกไม่เชื่อสาบานเลยแม่อย่างเงี้ย
อาสาบานอีกทีหนึ่งต่อหน้าไฟไอคอนสยาม
อุ้ยได้นะแต่อย่าไปอย่าอย่าอย่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวใหญ่กว่านี้ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะ
มึงเอาขนาดนี้เลยเหรอ เออก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์เรา
เออ
ยืนยันยืนยันจริงๆใช่ค่ะเป็นน้องๆเป็นพี่น้องร่วมงานที่น่ารักค่ะแล้วก็
ไม่ ไบร์ทกับวินก็คือแค่เพื่อนร่วมงาน
อืม
ทำงานด้วยกันเฉยๆค่ะ
น้องไบร์ทก็คือยังเป็นสาวโสดอยู่
เราอยากจะฝากบอก
ยังเป็นสาวโสดค่ะ
เออ
แล้วที่มีคนเห็นว่าแบบว่ารถ รถน้องไบร์ทไปจอดที่คอนโดเราอะครับ
อ๋อ
น้องไบร์ทขับรถอะไรน้องไบร์ทยังไม่รู้เลยค่ะ
อ่าก็คือไม่มีอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
เออ
ไม่มีแน่นอนค่ะ
คนเห็นตาเก่งเหมือนกันเนาะ
<laughs> โอ้น้องไบร์ทขับรถอะไรพี่ไบร์ทยังไม่รู้เลย
ชาวเน็ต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 
เอาชาวเน็ตชาวเน็ต
มันโกรธไหมโกรธไหมเวลามันเจอข่าวแบบเนี้ยไปหรือว่าเคือง
ไม่โกรธอ่ะไม่โกรธไม่โกรธอืม
ไม่เลย
แต่แต่ว่าแต่ว่าที่เขาเขียนนะมันระบุเลยว่า
เป็นเรา ว่าเป็นเราเออ
เออ
ก็ดีค่ะมีเรื่องให้คุยดีเพราะว่าปกติก็จะไม่มีเรื่องให้ตอบคำถามอยู่แล้ว
เออ ไม่มีคอนเทนต์เนาะ
อืมมีคอนเทนต์บ้าง
เออเพราะว่าพี่ก็เตรียมอีกเรื่องนึงมาคุยเหมือนกัน
เออ
เอาได้ค่ะ
เออ
อ่ะเอานี้เสร็จยัง
อ่ะเรื่องไหนคะเรื่องน้องนาย
เออที่บอกว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วปีหน้าจะพูดเลยสถานะ
อ่าสร้างบ้านเสร็จจะบอกสถานะ
นางพูดของนางคนเดียวไปเอาเรื่องกับนางเลยค่ะ
เอาก็นางบอกว่าบ้านเราทั้งสองคนเสร็จพร้อมกันคือเดี๋ยวผมจะมาบอกสถานะเลยแสดงว่ามันมี
เออ
เออ
การพูดคุยกันหรือยังไงคะใบ
ไม่มีพูดคุยอะไรนอกจากเฮ้ยอันนี้ดีไหมใช้ของอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ เห็นเห็นเห็นที่เขาให้สัมภาษณ์ยังว่าเขาไปพูดคำนี้ว่าแบบว่าบ้านเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกสถานะ
เห็นเป็นพาดหัวข่าว
เออ
แต่ไม่ได้ดูสัมภาษณ์ค่ะ
ไปแซวหรือไปถามเขาไหมว่าพูดอะไรอะไรยังไง
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเอาเรื่องกันเลย
เหรอ
หรือว่าที่เราไม่กล้าแซวเขาเพราะว่ากลัวเขาจะดุเรากลับมา
ไม่ค่ะไม่มันไม่ไม่ได้คิดอะไรมากกว่าก็คือหนูกับนายจะแบบโดนข่าวมาหนูว่าเกินสามปีแล้วนะคะก็เลยค่อนข้างชินกัน
อืม
แต่ก็ต้องต่อไปอีกปีหน้าอีกหนึ่งปีนะ
ทั้งคู่ ได้ค่ะใครพูดก็รับผิดชอบเลยคนนู้น
อืม
เอ
จัดการ
เออ
อ แต่ปีหน้าคำตอบจะเปลี่ยนไหมครับ เป็นปีที่สี่
จริงๆคู่นี้เชียร์ไม่ขึ้นเลยจริงๆ
เออมันไม่ได้เลยเหรอเฟิร์น
มันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
เออ ตัดบทอย่างนี้เลยเหรอเป็นเพื่อน
จริงๆให้พูดว่าอะไรอ่ะ
หรือว่าหรือว่า
เบิร์นเบิร์นเฟิร์นเฟิร์นเราพูดแบบขายงานต่องานนะเดี๋ยวตาม
หรือว่าน้องนายมีแล้วหรือว่าเรามีแล้วหรือเปล่า
เออ
อีเวนต์นะ
เช่นเช่นไหนขอยกตัวอย่าง
เช่นแบบว่าโอ้ยอย่างงานนั้นก็ต้องแบบไม่รู้ว่าบ้านเสร็จทันหรือเปล่าเพราะว่าทำหลายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่
เดี๋ยวปีหน้าหนูตอบพ
เออ
า
ร้อมเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะเดี๋ยวปีหน้าหนูตอบพร้อมไม่ได้เลยอ่ะ
เออไม่ได้ อย่าให้มันแสดงเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านจะเสร็จเมื่อไหร่ด้วย
เราเป็นนักแสดงคิวทองเราต้องทำได้สิ
เออ
พออย่างเงี้ยเขิน
เออ
เออหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งมีแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบชัดเจนว่าไม่ได้
เออ เกรงใจ
ไม่มีเกรงใจกันเลยค่ะไม่มีหนูไม่มีแล้วก็เท่าที่รู้คือนางก็ไม่มีแต่แต่เดี๋ยวโป๊ะอีกไม่รู้
เออ แต่ก็แค่เป็นไปไม่ได้แค่นั้นมันแค่แค่มันยังไม่ได้มีการแบบพัฒนาไปถึงขั้นจะมาแบบพูดคุยเป็นฟงเป็นแฟนเนาะ
ไม่มีค่ะ
เออ
แต่ถ้ามีแล้วจะบอกพี่ใช่ไหม
ไม่ได้เรื่องอีกแล้วเนาะ บอกค่ะ
อ่ะพี่สบายใจแล้ว
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องอวดเนี่ย
ถ่ายรูปลงเลย
เออ
ได้
ไม่เข็ดเนาะเรื่องอวด
โอ้ไม่เอาละ
ฮะ
ไม่ต้องพูด
อ๋อโอเค
จับมือกันตลอดเวลาให้กำลังใจเหรอ
เออบีบมือน้อง
แต่เหมือนแต่เหมือนเราเข็ดนานไปไหมเฟิร์น
เออ เขาไม่เข็ดเมื่อกี้มึงไม่ได้ยินเหรอ
หรอไม่เข็ดเลยหรอ
เออเราไม่ฟังไงเรามัวแต่คุยกัน
เออเห็นไหม
เขาไม่เข็ดมึงอะไปเรื่อยค่ะไม่ฟัง
นะ
เออเอามาอัปเดตผลงานเห็นถ่ายรูปกับพี่เคน
กับพี่เคนอ๋อไม่ไม่ใช่ผลงานค่ะกับพี่เคนคือหนูกับพี่เคนใช้สถาปนิกคนเดียวกันแล้วบ้านพี่เคนเสร็จแล้วก็พี่พี่เอกสถาปนิกก็เลยชวนไปดูบ้านพี่เคนเฉยๆค่ะก็เลย
เออ อ๋อ อ๋อ
ไม่เกรงใจไปดูบ้านเขาเฉยเลย
ก็เลยไปดูแบบว่าเป็นแบบเป็น inspiration
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะแต่ว่าไม่ได้มีงานมีแบบพี่เขาจีบไปร่วมงานหรืออะไรยังไง
ยังยังค่ะไปขอควรดูบ้านเขาเฉยๆเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาคิวว่างแล้วหรือว่ายังเพราะเห็นไปออกรายการสามแซ่บบอกคิวเริ่มว่างแล้ว
เริ่มว่างค่ะละครทยอยปิดไปหมดแล้วค่ะ
อืม
ยังยังมีคนมาจองเยอะอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ตอนนี้ยังยังมีคุยคุยค่ะยังไม่ได้ถึงกับ confirm อะไรค่ะ
อืม
พี่ใบปีนี้พรีเซนเตอร์นี่ทะลุร้อยล้านยังคะรายได้
ไม่หรอกค่ะ
อื
ไม
มไม่พูดดี่กว่า
ไม่ไม่ไม่
สรุปอาทิตย์หน้ามีหมาย
เออ ฮะ
อาทิตย์หน้ามีหมาย
ไม่พูด
น้องทำงานได้เรื่อยๆราคากันเอง
ได้เรื่อยๆค่ะใช่รักกันเองชอบทำงานค่ะ
เออ มีอะไรไปอีกไหมคะ
โสดเอานี้โสดยืนยันว่าโสด
โสดเหมือนเดิม
โสดค่ะ
เออปีนี้จะ
ซีซั่นเท่าไหร่นะฮะกี่ซีซั่นนะโสดกี่ซีซั่นแล้วนะ
อะไรนะ ยังซีซั่นเท่าเดิมค่ะยังไม่อยากเพิ่มใช่ค่ะ
ซีซั่นสาม ปีนี้จะมีอะไรให้ติดตามบ้างคะขายงานเนี่ยครับไป
ก็วันนี้ก็ฝาก Baby Bright ด้วยนะคะแล้วก็พรีเซนเตอร์อันการถ่ายงานต่างๆของเฟิร์นด้วยค่ะส่วนละครอาจจะต้องอีกสักพักหนึ่งค่ะ
อืม อ่าโอเคงานอื่นไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีนะ
ร้องเพลงร้องเพลงไม่ไปเนาะ
โอ้ไม่ได้เขาไม่เอา
ไม่รับค่ะ
เออ
เขาไม่จ้างค่ะไม่ใช่ไม่รับ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ insert ได้เลยค่ะ